สบายดีป้าลุง ไก่น้อยจอมแสบเล่นผู้เดียวพุ่น สบายดียามเช้าๆพบพ้อกับซองน้องแคทอีกแล้วพี่น้องสบายดีป้าลุงนะลูก ละ สบายดีป้าลุงนะขันยังเมื่อเล่นเฮือนไอ้เขียวนะ ไปแล้วพ่อโอ้ <laughs> ตาเหลือนมาอ่านมาแล้วไปแล้วพี่น้องพ่อ หาม สิเมื่อยุเล่นเฮือนไอ้เขียวเมื่อยุกินปิ้งปลาไอ้เขียวน่ะ มาถูหญ้าปลาลุงก่อนสะ มาไว้ นั่งลงถูหญ้าปลาลุงบัดนี้ปลาเสียมก่อน ผุนขุดขุดดินแล้วก็เอาไปถม มองมันโน่นเห็นก็เอาไปถม แอบ ถูหญ้าปลาลุงก่อนลูกหลานคนเก่งไว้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 อีแม่สิพาเมื่อเหรียญเฮือนไอ้เขียวนี่ปลาเสียมก่อนลูกวางเสียมไว้ เอาวางเสียมไว้ก่อนจังถูหญ้าปลาลุงไว้ไว้คนหูไว้ไว้ อีแม่บ่พาเมื่อเหรียญเฮือนไอ้เขียวดอกนะนี่บ่พาเมื่อกินปิ้งปลาดอก มันแดดนะบ่ฮ้อนบ่ คือมานั่งเล่นคักแท้นะผู้นั่งเหยียดแข้งเหยียดขาผู้ โอ้ย อืม อืม พูน แม่บอกให้ถูหญ้าปลาลุงก่อน สิเขาไปยังอ่ะนะอ่ะถูหญ้าปลาลุงงามๆดูลูก ไว้ไว้ไว้ ใหญ่หมองเลย โอ้ยแม่สิเมื่อเหรียญเฮือนไอ้เคี้ยวก่อนไหม ขี้ดินไงกุ้มกุ้ม จอมแสบ หาเคาะขุเคาะบ่วงนะล่ะ ถูหญ้าปลาลุงก่อนไว้ไว้ อีแม่สิพาเมื่อบ้านนี่ไว้ไว้ เมื่อเล่นนะเอ้ยเคี้ยวเมื่อกินปิ้งปลาเนี่ยไว้ถูหญ้า ถูหญ้าปลาลุงมาไว้ลูกเมื่อยุ เมื่อบ่ โอ้ อันยิ้มหวานมึงดูฮะ แนมมาก่อนยิ้มหวานน่ะแนมมาพี่แนมมาหาแม่พี่ โทรหาไอ้แทนอยู่ โทรบ่ อ่ะถูย่างงามๆดูหาก้มกราบงามๆแนวไว้ นั่นๆๆมันสิทับตัวเองน่ะ เฮ็ดแนวใดแนวนั้นสิย่อเอากับบ่ย่อ จักภาษาพี่สังพี่น้องเอ้ย มุนเบิดของอ้ายน่ะ เผื่อไอ้แทนมาน่ะบ่เหลือฮอดซาก มีหยังลูก มันบ่มี มันบ่มีหยัง บ่มีหยังลูก อะถูย่างงามๆดูหะ อะถูย่างงามๆยิ้มหวานมึงดูหะ เล่น เออ เออ โจกเกิบ บ่แม่นโจกดินนะพี่น้องเอ้ยโหน โจกเกิบขึ้นไปใส่รถ โหนยู่บาดนี้ ดำโผน <laughs> หูจักเบิด บ่หูจักแต่ยากับเซา จกรถไปใส่จกเกิบไปใส่รถ เกิบนะเขาเอาไว้ให้ใส่ได้อลูกเขาบ่ได้ให้เอาไว้ใส่รถจก ระวังอีปีออกเด้อ <laughs> แนมมึงอีกได้แม่ว่าระวังอีปีออก อย่ายุ่งเขาในที่ละมันสิเอาได้บ่ล่ะ เออ <laughs> สั่งนี่ล่ะเอ้ย อีแม่ใหญ่สิมาไล่ตีล่ะพวไล่ตีกันกับอีแม่ใหญ่บ่ เมื่อคืนนี่ไผไล่ตีกันกับแม่ใหญ่นะ บักหลาบ่ โอ้เสียงโหลดแป๊บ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  <laughs> อยากแม่นยัง ตก <laughs> รถบักหลาตกแล้วไปเก็บมานะแม่ลูก <laughs> อะถูหญ้าปลาลุงก่อนยังเปิดนี่อะถูหญ้าปลาลุงก่อน
มามามา
อืมอ๋อ no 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 อืม
มา
เอ้ยแม่สิเอาให้ อะถูหญ้าปลาลุงงามๆก่อนอีแม่สิเอาให้ ถูหญ้าปลาลุงงามๆก่อนมาไว้ ถูหญ้า ถูหญ้าปลาลุงก่อน โดยอะยกขึ้นลงยกขึ้นยกขึ้นใส่หัวถูหญ้านะ มันเป็นหยังหัวเข่านะ หึหัวเข่าเป็นหยังลูก มันบาดบ่ ไผเฮ็ด ไผเฮ็ดแต่บักหลานะ ไผเฮ็ด ในใช้เบื้องน่ะกระบาดบ่โอ้ยจกขี้ดังอ่างปลาลุงอยู่ ใช้ บาดบ่ เป่า เป่ามันนะไหมเป่าเพียงไว้ไว้ จอมเสียไปเก็บมาทงขนมนะเก็บมาให้อีแม่พี่แม่เสียเอาไปจูดไผ่ถิ่มมาไว้ลูกทงขนมเป่าบักหลานมาเก็บมาให้แม่ไว้ เอามาวันนี้ลูกเอามา มาแม่แม่สิไว้ไปจูดไผ่ถิ่มมันเบิดแล้วเบิดแล้วนมบักหลานนะ โอ้ยเบิดบ่ลูก โอ้ย เบิดบ่ ปาดก็กินเก่งแท้นี่ตบมือเก่งๆให้ตัวเองแน่ปาดโธ่ บ่เข้าไปได้ลูกเกิบกับบ่ได้ใส่นะ ไปส่องมึงดูเป็ดมันผักในใส่นะ ส่องมึงดู เฮ้ยเห็นบ่ แม่มันอยู่น้ำบ่ อย่าไปใกล้เด้อมันแหบหำเด้อ แหบหำคนหน่อยเด้อ โดนเด้อนะหัวโดนเด้อนั่นเด้อ หัวโดนเด้อในใช้หัวโดนในใช้มือเช้านี่มาให้แม่เบิ่งดู มาให้แม่เบิ่ง มาแม่สิเป่าเพียงให้ อมมาลูอมมาลูมันบ่ฮู้มันเจ็บเพียง เพียงเพียงเออเออเออ ห้องโตหักดื้อโตหักแสง มานอนไว้อีแม่เอาขึ้นนอนนี่ไว้ อย่าหมุนเข้าไปได้นะโหลดสิล่มทับได้นะ มาไว้ลูก ช่องหายังอ่ะนะพี่มาช่องมึงเป็ดพี่ ไม่ ปีน ไอ้ซิวกี้สิต่อดากเพิ่น ซิวกี้เอ้ยต่อดากมันแน่ หมุนเข้าไปยังนะออกมาแม่ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมฝากกดติดตามฝาก กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อเนาะพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนสบายดี